สวัสดีครับ พี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ เอฟซีทุกคน มื้อนี้ผมสิพามาใส่ปุ๋ยยาง ใส่ปุ๋ยยางพารา ได้โอกาสดีฝนตกเมื่อคืนนี่พี่น้อง สิพาพี่น้องมาใส่ปุ๋ยยางพารา ใส่ปุ๋ยสูตรใด มันจังสิน้ำยางจังสิล้นโปเต็มโป มาเบิ่งพี่น้อง สูตรของผมเอง มื้อนี้ได้สูตรมา สิมาผสมปุ๋ยใส่เอง สูตรใดนั่น เฮาจั่งไปเบิ่งครับ ไป สิพาพี่น้องไปผสม ไปเบิ่งสัดส่วนของการผสมปุ๋ย ไปครับ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยยางพารา เบิ่งสูตรปุ๋ยยางพารา สูตรปุ๋ยของผมมื้อนี้สิมี 15 4 21 สองกระสอบ ก็สิมีสูตร 0060 อีกหนึ่งกระสอบ เป็นสูตรของผมเองพี่น้อง สูตรผสมปุ๋ยของผมเอง สูตรนี้น้ำยางไหลดีแน่นอน เดี๋ยวจั่งสิพาพี่น้องมาเบิ่งการผสม เฮาสิผสมจั่งใดพี่น้อง สูตรของผมคือ 2 ต่อ 1 เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งส่วนผสม ครับพี่น้องครับ ครับ มาเบิ่งครับพี่น้อง การผสมปุ๋ยของผม สูตร 2 ต่อ 1 คือเอาสูตร 15 21 สองกระป๋อง แล้วก็สูตร 0060 หนึ่งกระป๋อง นอกจากนั้น เฮาก็มาคนปุ๋ยให้เข้ากันพี่น้อง อุปกรณ์คนปุ๋ย ผสมปุ๋ยให้เข้ากัน นี่พี่น้อง ผสมปุ๋ยเข้ากัน สูตร 2 ต่อ 1 มันสิเร่งผลผลิต เร่งปริมาณน้ำยาง หนึ่งมีดต่อหนึ่งถ้วย ประสบการณ์ของผมเอง ที่เคยใช้มา มันเห็นผลพี่น้อง แต่ก่อนใบยางผมสิบ่ค่อยมี เดี๋ยวนี้ใบยางผมเริ่มปกคลุมแล้ว เพราะว่าผมเริ่มบำรุงยางมาได้ นี่เป็นปีที่ 3 พี่น้อง ที่ใส่ใจการบำรุงยาง แล้วเราก็ผสมอีก เพื่อให้มันสูตรปุ๋ยมันเข้ากันพี่น้อง นี่คือหน้าตาของปุ๋ย ผสมสูตรออกมาแล้ว มันสิได้หน้าตาจั่งซี้พี่น้อง สูตรปุ๋ย เพิ่มผลผลิต เพิ่มน้ำยาง หนึ่งถ้วยต่อหนึ่งมีด ครับผม มาดูวิธีหว่านพี่น้อง เฮาสิหว่านจั่งใด เฮาหว่านนำข้างๆ ลำต้นเลยพี่น้อง หว่านไปเลย เฮาหว่านแบบนี้ เพื่อสิให้ฮากยางเฮาดูดซึมปุ๋ยได้ง่ายพี่น้อง ไปเลยครับ